สวัสดีค่ะบุตรนะคะจาก Healthy Living by บุตรค่ะบุตรก็เป็น health coach นะคะวันนี้นะคะบุตรจะมาโชว์ห้องครัวของบุตรนะคะที่เป็น plant based นี่เรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะที่แบบเสริสง,ง่ายๆนะคะตัวแรกนี่จะเป็น nut butter นะคะก็คือจะเป็นแบบ unsweetened สั่งออนไลน์ได้เลยของ Giggling นะคะและนี้ตัวโอเมก้าสามยางดีเลยนะคะก็คือ flax s e e d นะคะออร์แกนิกเลยแบบบดมาแล้วนะคะจะทำให้เราได้รับสารอาหารมากที่สุดค่ะ นี่ค่ะ the best อมูชาค่ะอร่อยมากนะคะบอกจากปีแกัดินเทค่ะคือเข้มข้นมากๆขาดไม่ได้เพราะว่าช่วยย่อยดีมากๆเลยนะคะโปรไบโอติก <ๆ S 1> <ๆ S 2> สูงๆจุกๆเลยค่ะนี่ดำๆ,ๆนี่นะคะก็คือเป็นน้ําดื่มสมุนไพรนะคะช่วยระบายดีมากๆใครท้องผูกนะคะอันนี้ตอบโจทย์อันนี้เป็นโฮมเมดนะคะ l o c มม milk นะคะ ทำจากพัญพืชมันก็จะแยกนะ้ำเพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะตรงนี้นะคะฝาขาวๆทุกอันเนี่ยค่ะคือจะเป็นซอสโปรไบโอติกนะคะก็คือเป็นวีแกนหมดเลยนะคะแล้วก็ส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะมีเพสโต,ซต้ซอสนี่ซอสเผ็ดนะคะแล้วเขาก็จะมีตัวอันนี้เป็นแบบช็อกโกแลตด้วยนะคะสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะอันนี่น,นีหลายคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าเป็นชีสแบบวีแกนค่ะ ดีต่อสุขภาพย่อยง่ายนะคะอร่อยมากเลยวแกนกิฟต์นะคะอัดาอันนี้นะคะพิเศษมากเป็นแยมค่ะแยมโปรไบโอติกค่ะพิเศษมากเพราะว่าทำจากสกอร์บี้ผลไม้และผักค่ะนะคะก็คือมีผักสลัดตรงนี้นะคะเป็นออร์แกนิกก็จะทำให้เราแบบแล้วก็อะโวคาโดนะคะตรงนี้จะเป็นเอ็กแคลนนะคะก็บุรชอบลูกใหญ่แบบนี้ค่ะอืม ทายแอปเปิลค่ะแนะนําว่ากินไม่ได้กินทั้งเปลือกนะคะคือกินทั้งคอนะคะว่าตัวแกนก็กินด้วยนะคะเพราะว่าเป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนอย่างดีเลยค่ะนึน่งฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ฟร o ซเซนไว้ค่ะที่เห็นหลายๆขวดนี้นะคะก็คือลกุมโยเกิร์ตนะคะคือเป็นโยเกิร์ตทันยพืชค่ะมีทั้งหมด เจ็บรสชาติเลยนะคะอันนี้จะไม่มีซอยนะคะเพราะว่าหลายคนก็จะแพ้ซอยนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำตาลขัดสีไม่มีสารคนตัวธรรมชาติหมดเลยตรงนี้ค่ะเทมเป้ค่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักเทมเป้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าคงเห็นเป็นทางเลือกแค่ซอยหรือว่าถั่วเหลืองนะคะซึ่งเทมเป้เนี่ยมันจะย่อยง่ายกว่าถั่วเหลืองปกติเพราะว่าเขาย่อยมาระดับหนึ่งแล้วจากการหมักนะคะแล้วก็ ถั่วเลื้อนถั่วลูกไก่ถั่วแดง lentils นะคะแล้วก็ถั่วขาวนะคะวิธีการดีทานที่ดีที่สุดคือทานให้หลากหลายนะคะเวียนๆกันไปค่ะใครนะคะที่คิดถึงการทานเนื้อสัมผัสแบบเนื้อสัตว์นะคะเรามีตัวช่วยด้วยนะคะก็คือมีบุดได้มานะคะมี2แบบเลยก็คือออมิมีที่เหมือนหมูสับมักแต่เหมือนไปไหนก็ไม่รู้นะคะก็บุดเอาไว้หลอกคนที่บ้านเวลาเขา จะให้เขาทานพืชน,นะคะกส่วนนี้ค่ะเป็นมอมีดนะคะคล้ายๆการกันแต่อันเนี้ยเราไปปรุงเพิ่มได้นะคะคือไม่มีความเค็มเลยจืดสนิทนะคะก็อามาดูในเก๊ะก,กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างบูจะแชร์สิ่งที่บุชอบที่สุดละกันนะคะแล้วก็มองว่าจำเป็นใครชอบวิปครีมอ่าเรามีข้าวขณะวิปครีมค่ะอันนี้นะคะก็นำไปตีแล้วก็ทานได้เลยนะคะเป็น ธรรมจากมะพร้าวของเมเจอร์ฟ่นะคะสั่งออนไลน์ได้ค่ะเช่นๆเราก็มีอันนี้ก็เป็นเลกุมพาสต้านะคะที่เป็นกลูเตนฟรีนะคะส่วนอันนี้เป็นผงผงแบบนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกแต่ว่าเขาทานกันทั่วโลกเลยนะคะคือโกลเด้นมิลหรือนมทองนะคะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลค่ะเป็นครีมมะพร้าวนะคะแล้วก็สมุนไพรเช่น ขมิ้นขิงในพวกนี้นะคะช่วยสมดุลฮอร์โมนค่ะอ๋ออันนี้ค่ะเป็นผงเกรดิกก็น้ำวานะคะใครชอบทานแครกเกอร์ค่ะหรือใครไม่มีเวลาปรุงอาหารอันนี้เป็นเทมเป้ที่พร้อมทานนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมันนะคะอันนี้ค่ะเหมือนป๊อปคอนคือบุตรเป็นคนชอบเคี้ยวสแน็คมากแล้วก็ชอบของกรุบกรุบกรอบนะคะน,นี้ก็เป็นป๊อปคอนสุขภาพที่ทําจากถั่วลูกไก่ชิคกี้นะคะแล้วก็ซีต,ต่างๆนะคะเป็น ค่าแชเียนี้ทานตับค่ะก็จะมีติดบ้านไว้ทานกับโยเกิร์ตอร่อยมากเลยนะคะอันนี้สำหรับสายแซ่บชอบเผ็ดเผ็ดค่ะเทมเป้ผัดที่ขิงค่ะก็จะเผ็ดเผ็ดมีสมุนไพรเยอะนะคะแล้วก็ทานกับข้าวก็ได้ทานกับสลัดก็ได้นะคะลองดูค่ะอันนี้ผุญชอบช็อกโกแลตแต่ว่าเพิ่ง ตอนตอนที่ท้องอยู่เนี่ยคะ่ะทานคาเฟอีนไม่ได้นะคะปกติจะใช้ผงโกโก้หรือผงคาโควนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นคาร์รอนะคะคาร์รอปก็จะคล้ายช็อกโกแลตนะคะแต่ว่าไม่มีคาเฟอีนค่ะก็จะมีรสชาติหวานๆทานง่ายมากเลยะคะ่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะคุก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะคะนี่บอกว่ามีทุกสิ่งอย่างที่น่าจะอยู่รอดปลอดภัยในประเทศไทยแล้วนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ